สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับทาง Facebook และ YouTube นะครับผมเต่าเล่าเรื่องหุ้นนะครับนี่เป็น EP สั้นนะที่ทำนะครับเป็น EP สั้นนะครับโอเคก็ในวันนี้ก็จะมาเล่านะครับต่อนะว่าโอเคหลังจากเริ่มต้นการ ฝึกที่จะเทรดนะครับก็คือเรื่องของการดูกราฟก่อนถูกไหม ผมพูดชัดใช่ไหมครับว่าให้เราเนี่ยฝึกในการดูกราฟก่อนเพื่ออะไรครับเพื่อให้เราเข้าใจเนี่ยว่า กราฟเนี่ยมันบ่งบอกถึงสินทรัพย์ตัวนั้นๆว่ามีความต้องการมากน้อยเท่าไหร่นี่คือหัวใจนะครับเราอะสายเทคนิคใช่ไหมครับเราดูกราฟเพื่ออะไรครับเพื่อให้เราเห็นความเป็นไปของพฤติกรรมของคนในตลาดนี่คือเบื้องต้นเลยนะครับถ้าใครจะฝึกในการที่จะเทรดนะ ไปดูกราฟก่อนนะดูกราฟเพื่อให้เราเข้าใจถึงพฤติกรรมในนั้นก่อนนะครับทีนี้ถามว่าคุณเต่าแล้วต้องใช้เวลามากน้อยขนาดไหนใช้เวลามากน้อยขนาดไหนถึงจะเก่งถึงจะแบบเขาเรียกว่าถึงจะแบบเชี่ยวชาญนะครับตรงนี้ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนมีทักษะการเรียนรู้ที่แตกต่างกันบางคนใช้เวลามากบางคนใช้เวลาน้อยนะครับแต่ถามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่ว่ามันไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์โอเคไหมมันเป็นเรื่องของพรแสวง ใครบางคนที่เรียนรู้ได้เร็วนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นถือว่าเขามีต้นทุนที่ดีแต่ถามว่าคนที่เรียนรู้ช้าล่ะจะไม่สำเร็จหรอผมคิดว่าคนที่เรียนรู้ช้าแต่ถ้าฝึกฝนมากๆใช้เวลาให้มากขึ้นนะครับ เราก็สามารถที่จะวิเคราะห์ชาร์ตหรือดูชาร์ตได้เก่ง พอๆกันโอเคไหมทีนี้ถามว่ามากน้อยขนาดไหนโอเคผมขอรีเสียงตรงนี้สักครู่นะครับ มากน้อยขนาดไหนเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้ครับผมแนะนำว่า ความมากน้อยเนี่ย ในการดูชาร์ตเนี่ยผมคิดว่า ผมเปรียบเทียบนะใน A นะใน A ดูชาร์ตเนี่ย1วัน 1วันเต็มๆนะ สมมุติ ใน A เนี่ยดูชาร์ต1วัน คือดู24ชั่วโมงเลยไม่ต้องทำอะไรเลยดูหน้าจอดูไปเรื่อยๆนะกับใน B นะ ดูวันละ20นาที ดูวันละชั่วโมงหนึ่งโอเคไหมดูวันละชั่วโมงหนึ่งแต่ดูทุกวันจันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงเสาร์อาทิตย์ดูไปเลย7วัน ใช้แค่เวลาแค่1ชั่วโมงนะกับใน A ใช้เวลา1วันดู24ชั่วโมง ผมคิดว่าเพื่อนๆคิดว่าคนไหน คิดว่าคนไหนได้รับเขาเรียกว่าประสบการณ์ได้มากกว่ากัน ก็จะบอกเพื่อนว่ามันก็แล้วแต่นะบางคนก็ดู24ชั่วโมงเขาอาจจะแบบ ลึกล้ำเลยนะลึกล้ำเลยนะแต่ผมอยากให้เพื่อนคิดอย่างนี้ครับว่า เวลาที่เราฝึกเนี่ย อาศัยชั่วโมงบินอาศัยเขาเรียกว่าความต่อเนื่องและความสม่ำเสมอ โอเคไหมบางครั้งหลายๆท่านที่ฟังผมนะครับอาจจะไม่ใช่เป็น full time trader อาจจะไม่ใช่เขา เป็นพนักงานประจำหรือมีธุรกิจอยู่แล้วและเทรดเนี่ยผมแนะนำว่าให้แบ่งเวลามาแค่ส่วนเดียวนะไม่ต้องเยอะนะครับอย่างเช่นสัก1ชั่วโมงต่อวัน 2 ชั่วโมงว่ามันอาจจะเยอะไป 1 ชั่วโมงแล้วกัน 1 ชั่วโมงต่อวันนะครับ หรือถ้าเป็นไปได้ก็ประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงแล้วกันโอเค ใช้เวลาแค่นี้นะครับ ทุกวันในการที่จะดูนะครับ ดูในส่วนของหุ้นที่อยู่ในตลาดนะครับ แล้วก็พยายามศึกษาในเรื่องของการดูชาร์ตเราดูไปบ่อยๆเราดูสม่ำเสมอนะครับ ผมคิดว่า ในการที่เราดูสม่ำเสมอเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าเข้าใจใน logic เข้าใจในพฤติกรรมมากขึ้นนะครับ อาศัยว่าให้ใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมจะบอกเพื่อนต่อว่าเพื่อนๆเคยได้ยินกฎของ 10,000 ชั่วโมงไหม ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งในเส้นทางนั้น ไม่จำเป็นจะต้องเป็นการเทรดก็ได้ครับ เป็นอะไรก็ได้แค่ 10,000 ชั่วโมง แค่ 10,000 ชั่วโมงเหรอคุณเต่า 10,000 ชั่วโมงเนี่ยมันเยอะมากนะ มันเยอะมากนะครับ ก็คูณเข้าไปนะว่ามันต้องใช้กี่วันนะ แต่ผมก็เลยบอกอย่างนี้ครับกฎของ 10,000 ชั่วโมงเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคุณอยากทำอะไรให้เก่งสักอย่างหนึ่งนะ เก่งสักอย่างหนึ่งคุณต้องทำสิ่งนั้นอยู่กับมันคลุกคลีกับมันนะครับ ให้ได้ 10,000 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะครับ นั่นเขาบอกเลยว่าถ้าคุณคลุกคลีกับมันได้ถึง 10,000 ชั่วโมง ระยะเวลาก็ตามนั้นเลยนะบางคนอาจจะใช้2 ปี บางคนอาจจะใช้ปีหนึ่งนะครับ แต่สุดท้ายนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยดีขึ้นในเส้นทางนั้นนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยได้อยู่กับมันเนี่ยได้นานนะครับ โอเค วันนี้ผมก็เลยฝากไว้ว่า ความถี่ต้องขนาดไหนในการฝึกฝนในช่วงแบบเนี่ยในช่วงเบื้องต้นนะครับ ในทางพฤติกรรมของเราเนี่ยเราอาจจะเป็น part time trade ถูกไหม part time trade แต่ขอให้อย่างหนึ่งครับ ให้หัวใจของคุณเนี่ยเป็น full time ก็พอนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีโอกาสได้ดูชาร์ต ได้มีโอกาสได้ศึกษาเรื่องของชาร์ต จงใช้เวลาเหล่านั้นให้สม่ำเสมอครับ วันนี้ผมเต่าเล่าเรื่องหุ้นก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ครับ